คือไอ้บังเนี่ยอ้อไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร อยู่ดีคุณติดต่อมาทางเรา อ้อก็อยากรู้ว่าเขามีข้อมูลอะไร ให้อ้อ add ไลน์ไปอ้อก็ add นะคะ เพราะอ้อก็รู้อ้อก็รู้ประวัติคนนี้อยู่ว่าเป็นยังไง หาแสงไงอยากได้พื้นที่ข่าวไง ไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วยิ่งมันเอา เอาคลิปใครก็ไม่รู้มาโยงว่าเป็นอ้อเนี่ย มึงโคตรเลวอ่ะ มึงไม่ควรมึงไม่ควรเกิดมาเป็นผู้ชายค่ะบัง มึงยิ่งกว่าหน้าตัวเมียค่ะบัง มึงคิดว่าเสียงสิ่งที่มึงทำเนี่ยเขาไม่รู้หรือว่าเป็นมึงทำ เครื่องซักผ้า ฉันต้องมาซักผ้าตอนที่ไลฟ์สดตลอด เขาคุยกับบังไหมใช่ค่ะ ไอ้บังมันเป็นมันส่งคลิปมาให้ดูว่ามันคุยกับทนายฝั่งนั้นอยู่ เป็นภาพนิ่งค่ะ ถ่ายรูปมาคืออ้อรู้แหละมันพยายามที่จะติดต่อไปทางฝั่งนั้นด้วยฝั่งเราด้วยเพื่อสร้างกระแส อ่า เพื่อสร้างกระแสไปขู่ฝั่งนั้นว่าลูกมึงเอาศาสนาอิสลามมาพูดเหรอไม่งั้นกูจะจ้างคนยิงมึงนะฝั่งเราก็พูดถึงว่าเราอยากให้คนไทยพุทธรักศาสนาเหมือนคนอิสลามแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยนะคะไปปั่น ไปปั่นว่า ว่าน้องเนี่ย พูดถึงอิสลามไม่ดีนะนี้ที่จริงเขาไม่ได้พูดอันนี้อ้อต้องพูดก่อนไม่ใช่ว่าอ้อเกลียดเขาแล้วอ้อจะไปใส่ร้ายเขานะ ในสิ่งที่เด็กนั้นแม่เขาไม่ได้พูดค่ะแต่ไอ้บังเนี่ยหาแสงทักไปหาเขาคุยกับทนายเขาและทำเป็นอัดถ่ายแคปหน้าจอมาว่าคุยกับทนายเขาอยู่ คือจะประติดประต่อ เอาความดีใส่ตัวไง เออ แล้วอยู่ดีๆเพจเนี้ยไม่ได้เคลื่อนไหวมาสองปีมาลงรูปอ้อลงรูปท่านเรวัตลงคลิปที่นนคนหน้าคล้ายท่านเรวัต แล้วมาโยงว่าเป็นอ้อ วันอ้อผ่าตัดอยู่อ้อไม่รู้เรื่องเลย นักข่าวโทรมาจะสัมภาษณ์งงมากเรื่องอะไร พออ้อมาประติดประต่อได้อ๋อ ไอ้เฮียบัง มึงเสือกอะไร มึงเสือกอะไรด้วย แล้วมาบอกว่าเนี่ยฝั่งนั้นเนี่ย ฝั่งนั้นเนี่ย นะให้ให้ไอ้บังเนี่ย ไปจ้างมือปืนเพื่อจะไปยิงข่มขู่ท่านทนายอนันต์ชัยอ้อก็เลยถามว่ามีหลักฐานไหม มีมีคลิปเสียงนั้นส่งคลิปเสียงมาหน่อย ก็ลีลาไม่ส่งเดี๋ยวเปิดร้านก่อน คลิปเสียงมึงอยู่ในโทรศัพท์ อ้อรู้อ้อดูเคนอ้อก็รู้แล้วว่ามึงโตมึงตอแหล คลิปเสียงอยู่ในโทรศัพท์มัน เออมึงตอแหลไง ไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ แค่อยากจะรู้ว่ามันจะมาไม้ไหน อ้อก็ถามว่าคลิปเสียงอยู่ไหนผมยังไม่เปิดร้านเลยเกี่ยวอะไรกับเปิดร้าน แล้วก็ส่งกล้องวงจรปิดใครก็ไม่รู้มา แล้วเมื่อคืนมันก็ส่งข้อความมานะ แล้วมาบอกว่าอ้อไม่ใช่ตัวจริงใช่เพจจริงไหมไอ้เหี้ยมึงทักกูไป เพจเป็นหนึ่งมีเพจเดียวค่ะเพจย่อปักจันมีเพจเดียวค่ะลายกูมีลายเดียวจ้ะ เป็นผู้ชายที่หน้าแม่ง ยิ่งกว่าตะกรวด ชีวิตมึงนี่คือเนาะ ไม่มีใครสนใจเนาะ อยากได้แสงไง พอนักข่าวโทรไปสัมภาษณ์วิดีโอคอลไปสัมภาษณ์ต่างประเทศ ก็ดูสภาพมันหน่อยสิ ดูสภาพมันสิ มันนอนคุยอย่างเงี้ย แค่นี้เหรอที่มึงต้องการแค่นี้จริงๆเหรอ แล้วมึงมาทำลายกูเนี่ยนะ ว่ากูคือคนในคลิปขอโทษ ในคลิปนั้นคนจีนค่ะ อีผู้หญิงนั้นนมย้วยค่ะนมกูตึงค่ะ กูไม่นิยมใส่รองเท้าส้นสูงจ้ะกูใส่ผ้าใบ ไอ้ควายที่หลังมึงหาคนที่ใกล้เคียงกับกูหน่อย พอเห็นอ้อเข้าไปคอมเมนต์เอารูปอ้อกับแฟนไปลงบอกว่าอ้อเนี่ยบอกว่าแฟนออกมาปกป้องมึงยังไม่รู้จักกูดีเลย มึงหาผู้หญิงที่ใกล้เคียงกูนิดนึง เออ ในคลิปอะนมมันย้วยนมกูมันตึงไอ้ควาย นี่มึงยังเล่นต่อนะมึงเล่นต่อนะเนี่ยมึงแก้เก้อแล้วมันก็ลบรูปอ้อออกมันพยายามเอารูปอ้อลงแล้วก็เอารูปรูปโป๊ผู้หญิงคนนั้นใส่ กูใส่รองเท้าผ้าใบไม่ใส่ไม่ได้ใส่คัชชู สันดานเสียค่ะ คนเกิดมามีปมด้อยค่ะไอ้บังแจ็คเนี่ยเอาจริง มึงอย่ามาทำเป็นว่า เราไม่ว่าเพศแม่มึงอะตัวดีขายหน้าตัวเมีย ไม่ว่าเพศแม่เหรอ มึงไม่ควรได้เกิดออกมาจากเพศแม่มึงด้วยซ้ำ อย่าถ้ากูไม่ติดจมูกกูเดี๋ยวกูด่าแรงกว่านี้อีกนะ ถ้าน้องเป็นตัวจริงเพจนั้นไม่ใช่เพจผมครับมีหลักฐานเอามาโชว์ผมเลยครับไม่ใช่ผมคนเดียวที่อยู่อเมริกามึงดิ้นอะไร เนี่ยคำพูดมึงใช่เลย ผมจะไม่เล่นเพศแม่โจมตีใครครับมึงกับตัวดีขายบัง มึงกับตัวดีเลย มึงโทรมาคุยกับกู มึงยังบอกว่ากูไม่ใช่ตัวจริงเหรอ มึงกำลังพยายามจะโยงทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันมึงกำลังพยายามจะเอาอีเชื่อมจิตกับกูนะแล้วมึงจะเอามาเล่นไง ถ้ามึงดูคลิปกูนี่อยู่นะถ้ามึงดูคลิปกูไลฟ์สดอยู่นะมึงจำไว้นะบังคนอย่างมึงไม่ตายดีกูบอกเลย ทำเป็นคุยใส่อ้อนะเห็นไหมคลิปเสือดุสิตอะผมเป็นคนให้ลูกน้องเอาขวดไปปามันเองครูก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอพี่เองเหรอคะพี่เองเหรอคะแต่อ้อรู้อยู่แล้วว่ามันขี้โม้ไง มันขี้โม้ไง เหงาเหรออยู่ต่างประเทศเหงาเหรอ ไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบ เหรอ ถ้ามึงอยู่เมืองไทยมึงถ้ามึงอยู่เมืองไทยมึงโดนกระทืบนานแล้วค่ะไอ้บางมึงอะ คือมันมันใช้ไม่ได้ค่ะ มันเอาอ้อไปโยงกับท่านเรวัตได้ยังไง เออแล้วเนี่ยก็ลงรูปเนี่ยเอารูปอ้อลงเลยนะแปะ เพจนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวมาสองปีค่ะ ไม่ได้เคลื่อนไหวมาสองปีอยู่ดีมาเคลื่อนไหวในระหว่างที่มันทักมาหาอ้อพอดีแล้วก็มีคลิป อ้างว่าเป็นคลิปทะเลวัดแล้วก็เอารูปอ้อลงเนี่ย ทะเลวัดทราบแล้วค่ะว่าเป็นใคร และอยู่ที่ไหน มึงหลบให้ดีๆนะ ถ้ามึงมีเมียกูขอให้เมียมึงมีชู้นะคะ ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่รัก อยากออกสื่อไงอยากให้สื่อไปสัมภาษณ์ไงคะ แต่มึงทำร้ายคนอื่นแบบนี้เหรอมึงใช้วิธีเหี้ยๆอย่างนี้เหรอ กูไม่เคยรู้จักมึง มึงเล่นกูอ่ะมึงไม่กลัวกูไม่เป็นไรมึงมึงกลัวท่านเรวัตหน่อยก็ดี เนาะ กูอาจจะไปลากคอมึงมาไม่ได้ค่ะแต่มึงกลัวอาเรวัตหน่อยก็ดี ปักสันดานเสีย มึงแน่จริงมึงบินมากลับเมืองไทยสิ อย่าเก่งแต่ไป ลอบกัดคนอื่นที่ต่างประเทศ ก็พยายามจะไปปั่นไงไปปั่นฝั่งนั้นให้มาเล่นงานเอาด้วยไง ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ไอคนในคลิปก็ไม่ใช่ดิฉันค่ะ แค่ผมบ๊อบก็โยงว่าเป็นดิฉันกับอาเรวัตเหรอคะ ฮะ กูนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่กูจ้ะ นมกูไม่ได้ยานแบบนั้นกูเสริมมา เออ แล้วกูไม่นิยมใส่ส้นสูง กูไม่ชอบใส่ถุงน่องไอ้ควายมึงหาคนที่หลังมึงสืบเรื่องกูดีๆก่อนมึงค่อยเอาไปลง มึงโป๊ะมากเลยค่ะไอ้บัง มึงจะเผลอเข้าเมืองไทยนะ ตลกไหมเอามาลง มันไม่กล้ากลับมาแล้วครับมึงกลับมามึงโดนรวบแน่ เก่งแต่สร้างเรื่องที่ต่างประเทศ คนอย่างมึงอะทำลายศาสนามึงนะไอ้ควาย ทำให้คนอื่นเขามองเป็นคนไม่ดีไปหมด เก่งแต่ปั่นนะคะ สันดานเสียค่ะ ทำเป็นไลน์มาพูดคุณตัวจริงตัวจริง มึงมึงอย่ามาตอแหลเลย ใครจะไม่ทันมึงเรื่องของมึงแต่กูทันมึงค่ะ มึงไม่ต้องระวังกูหรอกมึงระวังอาเรวัตนู่น เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อจะไปแจ้งความอยู่ค่ะเพราะว่าอ้อเพิ่งออกจากโรงพยาบาล โอ้รู้หมดแล้วค่ะว่าเขาเป็นใครพิกัดอยู่ตรงไหนรู้หมดแล้วค่ะ มันไม่ได้ปั่นให้คนทะเลาะกันนะคะ มันปั่นให้เราเสียหายค่ะ เอาคลิปจากประเทศจีนมาลงและอ้างว่าเป็นอ้อกับท่านเรวัตเนี่ย คือเลวอ่ะ ดิฉันไม่ทำอะไรให้มัน หรือมึงได้รับจ้างมาจากใครเหรอคะ รับจ้างมาจากใครคะ หรือไปเสนอหน้าว่าเอาไหมผมจะโจมตีต้นอ้อให้เอาไหมเหรอ อิงมาตากผ้าให้แม่หน่อย เพราะว่ามันส่งเป็นรูปมาค่ะ เพราะมันคุยกับทนายฝั่งนั้นเกือบชั่วโมง ประมาณจะไปเสนอตัวว่าจะช่วยโจมตีเรา มึงเล่นวิธีสกปรกค่ะ โอ้แค่ลักษณะผู้หญิงก็ไม่ใช่ดิฉันแล้วจ้า ไม่ใช่ดิฉันแล้วจ้า ดูอะไรดูยังไงเป็นดิฉันคะ คงรับงานมาละค่ะเพราะว่าเห็นมีคุยกับทนายฝั่งนั้นค่ะ หน้าตัวเมียทั้งหมดแหละค่ะ ทั้งฝั่งอีกคนจ้างด้วยฝั่งอีกคนกระทำด้วยค่ะ อย่างมาบอกว่ามีตำรวจยศใหญ่เป็นคนสั่งมาให้เล่นงานไม่ใช่อะค่ะ มันเกลียดอาเรวัตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สารเลวค่ะ ใช่ค่ะ ก็มันไม่ใช่ดิฉันฉันบอกแล้วไง มันดูอยู่ค่ะเมื่อวานมันก็เห็นออนไลน์ค่ะมันถึงทักมาทางเพจมาทางไลน์อ้ออีก อ้อบล็อกไปแล้วค่ะ ไม่ให้ค่ากับมันค่ะ เกาะกระแสด้วยวิธีซ้ำๆแบบนี้เหรอคะเกาะกระแสด้วยการใส่ร้ายอ้อเนี่ยล่ะ หรอเกาะกระแสด้วยที่มึงยังไม่รู้จักกูเลยแล้วมึงเอาคลิปใครมาลงแล้วมาโยงเป็นกูเนี่ยนะ อีพวกนกผีก็เหมือนกันนะคะ คิดจะเล่นงานอ้อเหรอ ใช้วิธีอื่นก็ได้ นะคะ สกปรกเกิน ระวังคลิปผัวตัวเองหลุดออกมากับนารีสวรรค์ล่ะ โอ้ยจะไอก็เจ็บซี่โครง ไม่ทราบค่ะเพราะไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าใคร ระวังให้คนมาเล่นงานเอาเรื่องอย่างเงี้ยระวังจะเข้าตัวเองนะคะ ระวังจะเข้าตัวเอง ระวังจะมีคลิปหลุดผัวตัวเองออกมา ก่อนที่จะให้ไอ้บังเนี่ยมาเล่นงานอ้อเนี่ย ระวังค่ะ กรรมจะตามสนอง วันที่สิบสามค่ะ จมูกหายพอดีไปถอดเฝือกพอดี